สวัสดีครับชาวราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวธนูลัคนาธนูในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้างนะครับและไพ่นะครับจะสโคปให้ถึงในเรื่องของวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะกินในช่วงประมาณ 1-15 กุมภาพันธ์เนาะ ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่ใบแรกสำหรับเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ราชินีถือเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ The Chariot นะครับ ไพ่ The Star แล้วก็1เด็กถือเหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ อัศวินถือเหรียญ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรกันต่อ ไพ่ใบแรกคือไพ่ The Lover นะครับ ไพ่คิงถือไม้ แล้วก็เป็นไพ่ Six of Swords นะครับ ไพ่ The Hangman แล้วก็เป็นไพ่ Six of Wands อิทธิพลใต้สำรับนะครับ ได้เป็นไพ่8ดาบ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกัน ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับ รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีมากเลย ไพ่ The Star The Star หมายถึงการปล่อยวาง หมายถึงความหวังใหม่ หมายถึงสิ่งดีๆที่เขาอยากจะแบบเติมเต็มความรู้สึกนะครับ หรือสามารถที่อยากจะปลดปล่อยพลังงานเป็นอิสระกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆที่มันอาจจะมีความรู้สึกยากลำบาก ความรู้สึกกดดัน ความรู้สึกที่มันดูไม่โอเค เนกาทีฟ เหมือนเขาอยากจะปล่อยวาง เหมือนเขามีความรู้สึกอยากจะปล่อยวาง อยากจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นประสบผลสำเร็จ แล้วก็มีแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็อยากจะเปิดใจยอมรับกับสิ่งต่างๆรอบตัว อะไรที่เป็นเนกาทีฟ เขาก็อยากจะปล่อยทิ้งมันไป แล้วก็อยากจะเริ่มต้นในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ เพราะมันยังมีไพ่เนกาทีฟอยู่บ้าง แปลว่าเขาสามารถฟื้นฟู เขาสามารถที่จะเยียวยา เขาสามารถที่จะมีสิ่งที่ดีต่อใจกับเขาได้ ขอให้เขานะครับไม่ถูกแรงกดดันไปมากกว่าเดิม มันก็จะทำให้เขาสามารถปล่อยวางและมีอิสระต่อใจ และเขาอาจจะให้โมเมนต์ดีๆ สิ่งดีๆกับตัวคุณมากขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันเนาะ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่เขากำลังรู้สึกวิตกกังวล ถ้าเราสัมผัสได้ ถ้าเราคิดออก ถ้าเรารู้สึก เราก็ควรจะต้องพยายามเหมือนกับให้กำลังใจเขาแล้วค่อยเป็นค่อยไปเนาะ ไม่เร่งไม่รีบเกินไป เพราะถ้าเกิดคุณไป ขัดขวางหรือไปกดดันกับเขาเกินไปมันก็จะทำให้เขามีเนกาทีฟกับตัวเรามันก็จะทำให้บรรยากาศนะครับกับในเรื่องของวันวาเลนไทน์หรือว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงต้นเดือนอาจจะดูหม่นหมองไปก็อาจจะเป็นไปได้เพราะตอนนี้เขาอยากจะปล่อยวางเราก็ปล่อยวางไปในช่วงของเดือนนี้เขามีโอกาสที่จะให้สิ่งดีๆกับตัวคุณค่อนข้างดีเลยนะครับถ้าเรารู้จักที่จะปรับและเรียนรู้กับเขาอีกหน่อยหนึ่งนะครับเด็กถือเหรียญแล้วก็มีราชินีถือเหรียญขึ้นมาเด็กถือเหรียญกับราชินีถือเหรียญขึ้นราศีพฤษภราศีกันราศีมังกรและมีอัศวินถือเหรียญด้วยแปลรวมๆกันเลยนะครับมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังแต่ช้าๆได้พระสองเล่มงามนะครับอยากจะบอกนิดนึงว่ามีโอกาสที่คุณจะได้คอมมิตเมนต์มีโอกาสที่คุณจะได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวหรือในวันวาเลนไทน์คุณก็มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังที่มีความชื่นมื่นแต่ต้องไม่เร่งและก็ไม่รีบจนเกินไปเด็กถือเหรียญแปลว่าคุณต้องรู้จักที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ต้องเก็บเล็กผสมน้อยต้องเข้าใจต้องศึกษาต้องเรียนรู้ต้องปรับทัศนคติในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างถามว่าทำไมเราต้องเรียนรู้กันหลายคนอาจจะไม่เข้าใจแต่ผมขออธิบายให้ฟังแล้วกันว่าเราต้องปรับความเข้าใจกันเราต้องเรียนรู้กันเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราเกิดมาในร้อยพ่อพันแม่นะครับคู่ของเรานะเกิดอยู่ใน สิ่งที่เป็นอีกแบบหนึ่งเราเกิดมาในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับพ่อแม่ของเราเลี้ยงมาไม่เหมือนกันแน่นอนขนาดพี่น้องคลานตามกันออกมาแม้กระทั่งแฝดกันก็ยังมีความคิดที่ต่างกันดังนั้นเนี่ยเราจะไปคิดเหมือนคนอื่นเขาคิดหรือคนอื่นเขาจะคิดเหมือนเราเนี่ยเป็นไปไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเราต้องศึกษาต้องเข้าใจต้องเรียนรู้การที่เราเข้าใจเขามากเท่าไหร่มันจะทำให้เรากดดันกับเขาน้อยลงเท่านั้นอย่างสมมติว่าคุณไม่รู้อะไรกับเขาเลยนะคุณจะทำผิดทางไปหมดแล้วคุณก็จะขัดหูขัดตาเขาไปหมดเลยแต่ถ้าคุณศึกษาเขามากเพียงพอคุณจะรู้สึกว่าเรื่องนี้มันปล่อยวางได้เรื่องนี้มันไม่จำเป็นต้องเก็บมาใส่ใจเรื่องนี้เราเชื่อใจเขาได้เราไม่ระแวงกับเรื่องนี้อะไรแบบเนี้ยการเข้าใจและการเรียนรู้ของเราเนี่ยมันจะทำให้เรามีความรู้สึกที่นิ่งมากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่รู้สึกระแวงแล้วก็ไม่รู้สึกที่จะต้องกดดันเขานั่นคือสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ต้องพัฒนานี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกแต่หลายคนเนี่ยคอมเมนต์มาแล้วแบบ แสดงว่าเหมือนไม่เข้าใจอะไรเลยฟังไพ่ก็เหมือนแบบอยากมาเอาดีกับไม่ดีอย่างเดียวนะครับอยากมาเอาดีแล้วก็ไม่อยากเห็นไพ่ร้ายอย่างเดียวดูแค่นี้ชีวิตมีแค่นี้นะครับมันเป็นอะไรที่ไม่มีทางประสบความสำเร็จบอกไว้เลยนะครับถึงคุณไม่ได้เรียนไพ่แต่คุณก็ต้องรู้แนวทางของไพ่ด้วยนะครับไพ่บอกว่าเราต้องรู้จักเรียนรู้และพัฒนาในเรื่องของมุมมองความคิดเก็บเล็กผสมน้อยแล้วค่อยๆเติบโตมาถึงไพ่อัศวินถือเหรียญอัศวินถือเหรียญเป็นอัศวินที่ช้าที่สุดใน4ธาตุมีธาตุดินน้ำลมไฟธาตุดินเนี่ยช้าที่สุดแต่ช้าได้พระสองเล่มงามนะครับ ช้าแต่เขาอยู่กับเราชัวร์หรือคุณจะเอาเร็วแต่แป๊บเดียวทะเลาะกันแล้วก็มีปัญหาแล้วก็ไปเลยคุณเอาเลือกเอาแบบไหนนะครับคุณจะเลือกเอา commit ช้าหน่อยแต่เขาให้เราแล้วเขาก็รักเราเขาก็อยู่กับเราตลอดหรือเราจะเอาแบบอัศวินธาตุลมนะครับมาแบบฟึบมาแบบปั๊บแล้วก็ไปเลยแบบนั้น เอาแบบนั้นหรือเปล่าล่ะนะครับ มันต้องเลือกอ่ะดังนั้นเนี่ยอัศวินถือเหรียญเนี่ยบอกเลยนะว่าช้าแต่ได้พระสองเล่มงามสังเกตดูว่าอัศวินถือเหรียญเนี่ยเขายังกุมเหรียญไว้มันคือความรู้สึกที่เขายังอบอุ้มเอาไว้สำหรับตัวคุณกับเขาสลักแห่งกาลเวลา3อันเนี่ยมันหมายถึงว่าเวลาเนี่ยอาจจะช้านะครับม้าเนี่ยเขาหยุดนิ่งแต่อัศวินธาตุอื่นเขาเดินเขาวิ่งเขาบินน่ะนะครับมันเลยเร็วแต่ว่าอัศวินธาตุดินเนี่ยช้าแต่ชัวร์คือมันต้อง make sure ก่อนนะเขาถึงจะตัดสินใจนี่คือสิ่งที่คุณต้องอดทนต้องรอคอยอีกสักหน่อยหนึ่งราชินีถือเหรียญเราต้องพยายามเติมเต็มตัวเองให้ดูดีมีคุณค่านะครับไม่ได้แปลว่าจำเป็นต้องรวยเสมอไปบางคนรวยอันนี้เป็น บุญวาสนาของเขาแต่เราไม่รวยเราก็สามารถมีคุณค่าในตัวในตนของคุณได้ถูกไหมไม่ว่าคุณจะเกิดมาในฐานะที่เป็น อะไรก็แล้วแต่คุณสามารถมีความเป็น ตัวตนของเราเองได้ถูกไหมครับแบบนี้เป็นต้นเพราะราชินีถือเหรียญเนี่ยเราต้องพยายามควบคุม passion ควบคุมอารมณ์ควบคุมความรู้สึกรักเดียวใจเดียวนะครับแล้วก็ค่อนข้างต้องเห็นคุณค่าของกันและกันให้มากขึ้นแล้วคุณจะมีออร่ามีในสิ่งที่ดีตอบแทนหรือตอบโจทย์กับตัวคุณมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้อิทธิพลของไพ่นะครับบอกว่าคุณมีโอกาสจะได้ความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวและมีโอกาสที่จะมีความสมหวังความชื่นมื่นในวันวาเลนไทน์ค่อนข้างสูงมากๆเลยเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ขึ้น The Lover นะครับแล้วก็เป็นไพ่ The Chariot The Chariot สำหรับของวิสา Tarot เนี่ยขึ้นมาเยอะมากนะครับในช่วงของเดือนกุมภาอาจจะอยากไปท่องเที่ยวไปสังสรรค์ไปฮันนีมูนไปต่างประเทศเพราะเปิดเมืองแล้วหรือเปล่าทำให้ไพ่ The Chariot ขึ้นมาเกือบทุกราศีเลยนะครับมันเป็นการเดินทางไกลและยังหมายถึงความสมหวังด้วยที่เขาอาจจะมามอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเพราะสองใบนี้แปลว่าเขาอาจจะเดินทางมาหาคุณถ้าสมมติเขาอยู่ต่างประเทศเขาจะเดินทางมาหาคุณหรือคุณเดินทางไปหาเขาเขาก็จะเฉลิมฉลองกับคุณแบบนี้เป็นต้นเขาอาจจะให้สิ่งดีๆกับตัวคุณอาจจะให้คอมมิตเมนต์นะครับให้การมั่นหมายกันหรือบางคนอาจจะแต่งงานกันก็ได้หรือเขาอาจจะให้ลักษณะ ของแทนใจสร้อยแหวนเงินทองหรือ อะไรที่มันเป็น กุหลาบหรือเป็น อะไรที่เป็นของแทนใจให้กับตัวคุณทำให้เรามีความรู้สึกที่ปลื้มปิติในวันวาเลนไทน์แบบนี้เป็นต้นหรือเขาอาจจะให้ทองเราก็ได้อะไรแบบนี้แต่ไม่อยากให้คาดหวังเนาะแค่บอกว่ามีโอกาสได้เพราะมีราชินีถือเหรียญด้วยเห็นไหม ถ้าคุณมีคุณค่ามากเขาก็ให้คุณมากแต่ถ้าเกิดคุณ ไม่ได้มีคุณไม่มีคุณค่าแต่หมายความว่าถ้าคุณกับเขาอาจจะดูแบบยังเพิ่งเริ่มต้นก็อาจจะยังได้แต่มันจะเป็นแบบแค่ดอกกุหลาบหรือไปดินเนอร์หรือไป ได้ช็อกโกแลตเนาะก็คือเป็นเหมือนกับเด็กๆอ่ะประมาณนี้ก็จะได้เล็กๆน้อยๆแต่อย่างน้อยมันก็ได้สิ่งดีๆนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่คบกันมานานใครที่มีฐานะใครก็ที่มีแบบอะไรที่ดีอ่ะนะครับมันก็มีโอกาสได้แก้แหวนเงินทองอะไรประมาณนี้เนาะมันก็จะได้เป็นสิ่งที่ดีแบบนี้เป็นต้นแหละในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณปรารถนาขอให้คุณพยายาม เห็นพ้องต้องกันกับเขาให้มากแล้วกันพยายามดูแลเอาใจใส่เขาให้มากและทำให้เขามีความรู้สึกที่ปล่อยวางแล้วก็อยากจะอินกับในวันวาเลนไทน์เนาะทำให้เขายอมรับในสิ่งที่คุณนะครับเป็นในสิ่งที่คุณทำไพ่ใบนี้คือไพ่ Six of Wands Six of Wands เนี่ยแปลว่าเขามีโอกาสที่จะให้ความสำคัญกับคุณค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเพราะคุณอาจจะเอาชนะใจเขาได้นะครับเพราะว่าไพ่ Six of Wands คือการเอาชนะและการที่มีผู้คนล้อมรอบตรงเนี้ยมันหมายถึงการที่เขายอมรับกับตัวคุณที่คุณอาจจะเป็นคนที่เขาปรารถนาคนที่เขารักคนที่เขาอยากจะให้สิ่งดีๆมอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเพราะคุณมีคุณค่าที่จะได้รับในสิ่งที่เขาจะให้อยู่ที่ว่ามากมากหรือน้อยนะครับแต่อย่างน้อยน้อยก็ยังดีอ่ะก็ยังได้ช็อกโกแลตได้ในเรื่องของดอกกุหลาบเนาะมันก็เป็นของแทนใจในวันวาเลนไทน์ขอให้เขาอินเถอะยังไงมันก็ดีแหละแบบนี้เป็นต้นเนาะแล้วก็อย่าวิตกกังวลอย่าคิดมากอย่าเครียดอย่าหวาดระแวงมีไพ่ The Hangman แล้วก็ไพ่ใบนี้ Eight of Swords อย่ากดดันนะครับเพราะใบนี้สองใบนี้มันคือความกดดันบางทีเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาก็อย่าเพิ่งเรียกร้องมันยังไม่ถึงเวลาก็อย่าเพิ่งตัดสินไม่ได้แปลว่าทุกคนจะสุขและสมหวังตามที่ไพ่บอกเพราะมันมีไพ่ negative ขึ้นมาบางคนอาจจะมีประมาณ 5-10% ที่อาจจะดูผิดหวังในวันวาเลนไทน์หรือ 1-15 กุมภาพันธ์นี้ได้เหมือนกันไม่ได้แปลว่า ชาวราศีธนูลัคนาธนูจะสมหวังทุกคนเนาะแค่อาจจะมีความสมหวังได้ถึง 90-95% ค่อนข้างสูงนะครับแต่อีก 5-10% อาจจะยังมีความรู้สึกที่ผิดหวังบ้างก็ต้องพยายามรักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้นะครับหรือเขาอาจจะไม่ได้อินในวันวาเลนไทน์เราก็อย่าไปอะไรมากพยายามมองมุมกลับปรับมุมมองความคิดถ้าเรามีความรู้สึกที่แบบ negative อยู่จากไพ่8ดาบเนี่ยมืด8ด้านมีความรู้สึกแบบทำอะไรไม่ถูกอ่ะก็พยายาม ดูแลเอาใจใส่ตัวเองนะครับแล้วก็พยายามเผชิญหน้ากับความจริงเนาะก็คือไพ่ Six of Swords เนี่ย Six of Swords เนี่ยแปลว่าเราต้องพยายามเป็นผู้บังคับจิตใจตัวเองให้ได้แล้วก็พยายามเอาชนะใจตัวเองให้ได้นะครับแล้วก็พยายามเติมเต็มตัวเองให้ได้รับความจริงให้ได้นะครับเพราะว่าการยอมรับความจริงมันจะทำให้ตัวคุณเติบโตแล้วก็พัฒนาที่ดี วันวาเลนไทน์ไม่ใช่วันที่จะตัดสินคุณกับความรักความสัมพันธ์ มันเป็นเพียงแค่วันแสดงออกถึงความสัมพันธ์ในวันนั้นเท่านั้นนะครับ แต่ก็เข้าใจว่าเราก็อาจจะอินเกินไปในวันวาเลนไทน์ แล้วก็มีไพ่ คิงถือไม้มาต้องมันมีโอกาสพัฒนาเติบโตไปในทิศทางที่ดี เพียงแต่มันอาจจะไม่ได้แบบหวือหวา มันอาจจะต้องเป็นในช่วงแรกหรือช่วงหลังของวันวาเลนไทน์ก็อาจจะเป็นไปได้ที่คุณอาจจะดูเข้าทีเข้าท่าและลงตัว อันนี้ขึ้นราศีธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ อย่าพยายามมองอะไรพันตัว อย่ากดดันจนเกินไป พยายามปรับมุมมองแล้วพยายามที่จะต้องเขาเรียกว่าเผชิญหน้ากับความจริงนะครับ แล้วตัวคุณเองจะสามารถต่อยอดและพัฒนา เพราะว่าราชาถือไม้คือการต่อยอดการพัฒนาหรือการปรับการเรียนรู้ การมี passion ที่ไม่รู้จบนะครับ แล้วคุณก็ยังจะมีความสุขความสมหวังได้ในอนาคต อาจจะดูช้ากว่าคนอื่น แต่ก็มีโอกาสที่จะสมหวังที่ดีได้ ขอให้คุณปล่อยวาง negative นะครับ แล้วก็ยอมรับความจริง คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณปรารถนา มีโอกาสสมหวังในวันวาเลนไทน์นะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ